ค่ะ สวัสดีค่ะ นะคะ เพื่อนๆ ทั้งหลายนะคะ วันนี้ครูแต๋ว อยากจะมีกิจกรรมการอ่านนะคะ มาแนะนำให้กับเพื่อนๆทุกคน ยิ่งโดยเฉพาะในช่วงโควิด-19 กำลังระบาดตอนนี้ พวกเราก็คงเครียดกันนะคะ เพราะนั้นครูแต๋วจึงจัดรายการเนี่ยกิจกรรมการอ่าน โดยเฉพาะหาบทความดีๆ มาอ่านให้กับนะคะสมาชิก นะคะเพจใฝ่หาความรู้นะคะเรามอบครูให้จากทีมครูแต๋วนะคะ ค่ะโดยเฉพาะวันนี้จะอ่านบทความที่ว่าถ้าเราเจอเรื่องร้ายๆนะคะ เจอเรื่องร้ายๆนะคะเจอเรื่องเครียดๆนะคะ เจอปัญหาหนักๆนะคะไม่ว่าเรื่อง ส่วนตัวหรือเรื่องโรคระบาดนะคะ เราจะมีนะคะสิ่งใดที่จะช่วยบรรเทานะคะวันนี้ครูแต๋วมีบทความนี้ค่ะ นะคะบทความจาก หอสังเกตการณ์นะคะ ฉบับที่2ปี 2019 นะคะปี 2019 โดยเฉพาะหน้าที่ นะคะ หน้าที่6นะคะหน้าที่6นะคะ มีคำแนะนำดีๆค่ะเขาบอกว่า มีอยู่3สิ่งนะคะที่จะช่วยได้ คือสิ่งแรกก็คือพักผ่อนให้เพียงพอ บอกพักผ่อนสักเล็กน้อยดีกว่าเอาแต่ทำงานหนักและวิ่งไล่ตามลม อ้างอิงจากปัญญาจารย์บทที่4ข้อ6นักวิจัยบอกว่าถ้าคนที่เจอเรื่องร้ายๆ พักผ่อนไม่เพียงพอ เขาก็จะรู้สึกแย่ และมีปัญหาทางอารมณ์มากขึ้น ดังนั้นการพักผ่อนให้เพียงพอจึงสำคัญมาก ดีนะคะ พักผ่อนให้เพียงพอนะคะ ต่อไปค่ะคำแนะนำที่2ก็คือ ระบายความรู้สึกของคุณ ความวิตกกังวลทำให้หนักใจ แต่คำพูดดีๆทำให้มีกำลังใจอ้างอิงจากสุภาษิตบทที่12ข้อ25บอกความรู้สึกของคุณกับคนในครอบครัวหรือเพื่อนที่คุณไว้ใจ นอกจากพวกเขาจะรับฟังคุณแล้วพวกเขายังให้กำลังใจและช่วยเหลือคุณได้ด้วย นี่คือคำแนะนำที่2นะคะระบายความรู้สึกของคุณ คำแนะนำแรกก็คือพักผ่อนให้เพียงพอ คำแนะนำที่2ก็คือระบายความรู้สึกของคุณ นะคะ ที่จะช่วยให้เราอะไรคะ รับมือกับความเครียดจากปัญหาต่างๆได้ ต่อไปค่ะ เขามีคำแนะนำที่3นะคะ คือ คิดถึงสิ่งดีๆในอนาคต มีฟ้าสวรรค์ใหม่และโลกใหม่ที่เราเฝ้าคอยอยู่ ตามที่พระเจ้าสัญญาไว้ และที่นั่นจะมีความยุติธรรมตลอดไป อ้างอิงจาก2เปโตรบทที่3ข้อ13นะคะ สรุปว่าวิธีที่จะช่วยให้เราอะไรคะ นะคะ บรรเทาความเครียดนะคะ บรรเทาปัญหาหนักนะคะ ที่เราเผชิญอยู่ในปัจจุบันเนี่ย ไม่ว่าจะปัญหาใดๆก็ตาม มี3อย่างค่ะ ข้อแรกคือพักผ่อนให้เพียงพอ ข้อที่2 ระบายความรู้สึกของคุณ นะคะ ให้กับคนที่คุณไว้ใจนะคะ หาเพื่อนดีๆ หาเพื่อนที่ไว้ใจได้สักคน หรือผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้ ส่วนคำแนะนำที่3ก็คือคิดถึงสิ่งดีๆในอนาคตนะคะ มองในแง่บวก นะคะ คิดถึงสิ่งดีๆว่าในอนาคตก็คงจะมี นะคะ สิ่งดีๆ ความหวังดีๆนะคะ ให้กับพวกเรานะคะ โอ้ เป็นบทความที่ดีมาก เดี๋ยวคราวหน้านะคะ ครูแต๋วจะอ่านบทความดีๆนะคะ จากวารสารที่ครูแต๋วเลือกสรรให้นะคะ วันนี้ต้องยกเครดิตให้กับวารสาร นะคะ หอสังเกตการณ์นะคะ ฉบับนี้นะคะ ฉบับที่2นะคะ ปี 2019 นะคะ ที่ครูแต๋วนำมาอ่านให้เพื่อนๆสมาชิกฟังนะคะ โดยเฉพาะหน้าที่เท่าไหร่คะ 1 2 3 4 หน้าที่6นะคะ ทุกคนก็ สามารถไปหาอ่านได้นะคะ ถ้าอยากรู้ว่า บทความนี้มาจากไหนก็ติดต่อครูแต๋วได้ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวพบกันใหม่คราวหน้านะคะ เดี๋ยวครูแต๋วจะอ่านบทความดีๆที่หนุนกำลังใจให้กับเพื่อนๆสมาชิกฟังค่ะ สวัสดีค่ะ พบกันใหม่คราวหน้าค่ะ